สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านเหมือนเดิมนะครับ มาเรามาพบกันเหมือนเดิมนะครับ กับช่องพระเครื่องทั่วไทยตั้วพระเครื่องหรือว่าตัวเฮียพระเครื่องนะครับ อี พี นี้นะครับยังขายราคาเดิมนะครับ องค์ละ สามร้อย บาทนะครับ สี่องค์ หนึ่งพัน นะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ชอบองค์ไหนทักทายกันมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปด นะครับ เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ นะครับ เหมือนกันนะครับ มาเริ่มกันเลย องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ที่หนึ่งนะครับ เอาเป็นเหรียญแปะลงสีนะครับ รุ่นแรกนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ กระไหล่ทองนะครับ นี่ นี่นะครับ เหรียญแปะลงสีนะครับ รุ่นแรกเนื้อทองแดงกระไหล่ทองนะครับ องค์นี้องค์ที่หนึ่งนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สองนะครับ จะเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับ นี่นะครับ เนื้อผงนะครับ ลงรักนะครับ นี่ คล้ายๆพ่อแก้วนะครับ ปากทะเลนะครับ จะเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดปากทะเลนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สองนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามนะครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่ออีนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับ เหรียญหลวงพ่ออีนะครับ องค์นี้นะครับ องค์ที่สาม องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สี่ อันนี้จะเป็นอะไรนะ เป็นพัดจีนนะครับ ที่ดังๆนะครับ จำไม่ได้แล้วเนี่ยที่ดังๆอยู่นะครับ พัดจีนนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ องค์นี้นะครับ องค์ที่สี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ห้าจะเป็นหลวงปู่ทวดนะครับ น่าจะเป็นปีสองสี่นะครับ เนื้อทองแดงนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่ห้านะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่หกก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อลุ่งนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ รูปหล่อหลวงพ่อลุ่งนะครับ สายใต้นะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่หกนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่เจ็ดก็จะเป็นหลวงพ่อเงินมีแร่นะครับ นี่นะครับ หลวงพ่อเงินมีแร่เหล็กน้ำพีนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่เจ็ดนะครับ โคตรคลาสสิกเลยนะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่แปดก็จะเป็นพระปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ พิมพ์สามเกอนะครับ ปิดตาเนื้อเมฆพัดนะครับ พิมพ์สามเกอนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่แปดนะครับ นี่นะครับ มีลงชาติแดงมานะครับ ต่อไปครับ องค์ที่เก้า องค์ที่เก้าเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านพิมพ์ใหญ่ปีเก้าเจ็ดนะครับ นี่นะครับ พร้อมตลับนาคนะครับ ตลับหลังนะครับ นี่ องค์นี้องค์ที่เก้าสวยงามมาก ต่อไปครับ องค์ที่สิบนะครับ เป็นซุ้มกอเนื้อสีขาวนะครับ พิมพ์ใหญ่มีกระหนกข้างนะครับ ซุ้มกอเนื้อสีขาวนะครับ พระลานเฉยๆนะครับ นี่ลานเฉยๆ ไม่หักไม่ซ่อม ไม่มีซ่อมนะครับ มันลานเฉยๆนะครับ เพราะความเก่าขององค์พระนะครับ เป็นพระกุนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบเอ็ด ก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมนะครับนี่ อันนี้เขาเรียกว่าพิมพ์นิยมตาพระอินทร์นะครับตาพระอินทร์นะครับเหมือนตาพระอาทิตย์ครึ่งเสี้ยวนะครับนี่ จะโค้งอย่างเงี้ยโค้งอย่างเงี้ยเนี่ยโค้งเนี่ยเหมือนตาพระอินทร์นะครับ นี่เป็นไงยิ้มสวยด้วยหูปะบาด้วย ต่อไปครับองค์ที่สิบสองนะครับก็จะเป็นขุนแผนนะครับกรุบ้านกลางทรงพลใหญ่นะครับนี่นะครับขุนแผนกรุบ้านกลางทรงพลใหญ่นะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสองนะครับ นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบสาม จะเป็นพระปิดตาวัดอนงเนื้อเมกสิทธิ์นะครับนี่นะครับเนื้อเมกสิทธิ์วัดอนงนะครับเขียวนะครับนี่นะครับเขียวๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสามนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สิบสี่นะครับเป็นจอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สิบสี่นะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบห้าก็จะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อพวงนะครับรูปหล่อหลวงพ่อพวงรุ่นแรกนะครับนี่นะครับหล่อโบราณนะครับอุดด้วยนะครับอุดผงนะครับ นี่นะครับเขียนว่าพวงนะครับเนื้อเก่ามากๆนะครับ องค์นี้องค์ที่สิบห้าแล้วนะครับดูไปด้วยจดหมายเลขไปด้วยเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลานะครับ ต่อไปครับองค์ที่สิบหกอันนี้ก็จะเป็นสมเด็จวัด วัดระฆังเป็นพิมพ์เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ นี่นะครับวัดระฆังพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ องค์นี้นะครับองค์ที่สิบหกนะครับ สวยๆเลยนะครับนี่นะครับ นี่ องค์ต่อไปครับ องค์ที่สิบเจ็ด อันนี้ก็จะเป็นพระสังกัจจายนะ ไม่รู้ออกวัดไหนนะครับดูเนื้อนะครับนี่นะครับหลวงปู่ภูนะครับพระ อะไรหรือเปล่าประมาณนี้นะครับ หรือว่า วัดพับนะครับอ่าหรือว่า หลวงปู่เผือกนะครับนี่ดูเนื้อนะครับโหโคตรเก่านะครับองค์นี้องค์ที่ สิบเจ็ดนะครับต่อไปครับ สิบแปดนะครับขอเป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะครับเหรียญหลวงปู่แพ้วเนื้อทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่รุ่นพิเศษรุ่นปลอดภัยนะครับ ต่อไปครับองค์ที่สิบเก้านะครับเป็นงาแกะนะครับงาแกะแม่นางกวักนะครับตีไปเลยนะครับไม่รู้หลวงพ่อกันนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ อ่านี่นะครับเป็นงาแกะนะครับแม่นางกวักนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สิบเก้า ต่อไปครับองค์ที่ยี่สิบก็จะเป็นปิดตาหลวงปู่สุขเนื้อชินนะครับนี่ชินตะกั่วขึ้นไข่เลยนะครับปิดตาหลวงปู่สุขเนื้อชินนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่ยี่สิบนะครับ องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ก็จะเป็นเนื้อชินเงินนะครับ หูยานนะครับ นี่นะครับ พระกุหูยานเนื้อชินเงินนะครับ นี่สภาพผ่านการใช้มานะครับ ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบสองก็จะเป็นขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อสีแดงลงบอลสีทองนะครับ ตะกรุดนะครับ สาลิกาเต็มด้านหลังเลยนะครับ นี่ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อไปครับ ยี่สิบสามปิดตานะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ หลวงพ่อกล่อมหรือว่าหลวงปู่จีนหลวงปู่ไข่ อ่านี่นะครับ สไตล์แบบนั้นเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าดูกันเลยนะครับ ปิดตาเก่าๆนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบสามต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบสี่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ นี่รุ่นแรกนะครับ เหรียญครูบาศรีวิชัยรุ่นแรก ต่อไปครับยี่สิบสี่แล้วยี่สิบห้าอ่ายี่สิบห้าก็เอาหลวงพ่อเงินนะครับ มีเม็ดแร่นะครับ ขี้ตาห้าชายนะครับ นี่มีเม็ดแร่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปครับ องค์ที่ยี่สิบหกก็จะเป็นพระปิดตานะครับ หลวงพ่อแก้วพิมพ์หลังแบบเนื้อออกโซนกะลานะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบหกนะครับ เนื้อออกโซนกะลานะครับ ต่อไปครับยี่สิบเจ็ดครับ จะเป็นเหรียญหลวงพ่อรวยนะครับ เหรียญหลวงพ่อรวยลงยานะครับอัปปาก้านะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อรวยนะครับเก้าเจ็ดเก้านะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับ องค์ที่ยี่สิบแปดนะครับ ก็จะเป็นลีลาเม็ดขนุนเนื้อสีดำนะครับ นี่หน้าตายังสวยเลยนะครับ เนื้อสีดำไม่ค่อยได้เจอนะครับ นี่นะครับ นี่มีลีลาเม็ดขนุนนะครับ เนื้อสีดำกุกำแพงเพชร นี่ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบแปด องค์ต่อไปครับยี่สิบเก้านะครับ ก็จะเป็นพระปิดตาทีโบนนะครับ เนื้อโลหะผสมผิวออกพายเงินนะครับ ปิดตาทีโบนนะครับ องค์นี้องค์ที่ยี่สิบเก้านะครับ นี่นะครับ โอ้โห จัดไปเลยครับ ต่อไปครับ องค์ที่สามสิบขอเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมอีกหนึ่งองค์นะครับ นี่สวยงามมากๆนะครับ เนื้อหาโลหะ เนื้อหาโลหะมีความย่นนะครับ นี่นะครับ นี่องค์นี้องค์ที่สามสิบนะครับ องค์ละสามร้อยบาทนะครับ สี่องค์หนึ่งพันนะครับ ส่งฟรีนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับสามสิบเอ็ดก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อทบสวยๆเลยนะครับ นี่เหรียญหลวงพ่อทบนะครับ เนื้อทองแดงนะครับ สามสิบเอ็ดนะครับ นี่นะครับ ต่อไปครับสามสิบสองก็จะเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบสองนะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ นี่ นี่นะครับ สวยๆเลยนะครับ ต่อไปครับสามสิบสามก็จะเป็นเหรียญหล่อนะครับเหรียญหล่อพระประจำวันนะครับ นี่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับสองสี่กว่านะครับนี่สองสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดแปดแปดเก้าประมาณนี้นะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สามสิบสี่ก็จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับเนื้อทองแดงนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สามสิบสี่แล้วนะครับ ต่อไปครับสามสิบห้าอันนี้ก็จะเป็นรูปหล่อเก่าไม่รู้ที่นะครับเขียนหลวงปู่เขียวอ๋อ นี่รูปหล่อหลวงปู่เขียวนะครับนี่นะครับรูปหล่อปั๊มหลวงปู่เขียวนะครับนี่สายใต้เช่นกันนะครับ องค์นี้องค์ที่สามสิบห้านะครับองค์ต่อไปนะครับ องค์ที่สามสิบหกก็จะเป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับนี่นะครับสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ กรอบนาคนะครับกรอบไมคอนสีนาคนะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบหกนะครับ นี่นะครับ สวยงามนะครับสวยงามมากๆเกตทะลุซุ้มนะครับพิมพ์นี้เกตทะลุซุ้มนะครับนี่ องค์ต่อไปครับ สามสิบหกแล้วก็สามสิบเจ็ดนะครับจะเป็นชินราชหลวงปู่สุขนะครับเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับนี่นะครับใน ที่ระลึกโพธานโปโพธานพุทธชินราชวัดโพธารามพุทธศักราชสองสี่หกหกหนึ่งนะครับ เป็นเหรียญเนื้อตะกั่วรองพิมพ์นะครับนี่หลวงปู่สุขปลุกเสกนะครับหลวงปู่สุขปลุกเสก นี่นะครับองค์นี้นะครับองค์ที่สามสิบเจ็ดนะครับ นี่นะครับไม่ค่อยได้เจอนะครับ ต่อไปครับสามแปดก็จะเป็นเหรียญปู่ไข่วัดเชิงเลนนะครับเนื้อทองแดงนะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบแปด ต่อไปครับ สามเก้าก็จะเป็นพระชัยพิมพ์ใหญ่ท่านเจ้ามานะครับนี่พระชัยวัดท่านเจ้ามาพิมพ์ใหญ่นะครับ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่สามสิบเก้านะครับนี่ดูเนื้อนะครับ นี่นะครับ ใส่กรอบแล้วสวยเลยนะครับต่อไปครับองค์ที่สี่สิบนะครับ สี่สิบนะครับเอาเป็นเหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อแก้วเนื้อทองแดงรุ่นแรกนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบนะครับ ต่อไปครับสี่สิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นหลวงปู่สุขเนื้อทองแดงนะครับพิมพ์รัศมีหรือว่าประภามณฑลนะครับนี่มีเดือยนะครับ ยังเห็นธรรมชาติเลยนะครับหล่อโบราณเลยนะครับนี่นะครับหยอดทีละองค์นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเอ็ดนะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบสองก็เป็นจอบใหญ่เช่นกันนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับนี่องค์นี้องค์ที่สี่สิบสอง ต่อไปครับสี่สิบสามอ่ะเหรียญพ่อกันอีกหนึ่งเหรียญนะครับอ่านี่สี่สามนะครับเหรียญพ่อกันนะครับ เนื้อทองแดงนะครับต่อไปครับสี่สิบสี่นะครับก็จะเป็นวัดเกตเจ็ดชั้นนะครับนิยมนะครับนี่นะครับสมเด็จวัดเกตเจ็ดชั้นนิยมนะครับ นี่นะครับเนื้อปึกๆนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบสี่นะครับ นี่พระมีเนาะไอพระรีบลงนะครับเลยเวลามาแล้วนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับจะจะลงร้อยองค์นะครับ เหมามาใหม่นะครับจุกๆเลยนะครับนะตอนเย็นนี้ก็มีอีกนะครับจะจะเป็นราคาแพงหน่อยนะครับต่อไปครับสี่สิบห้าก็จะเป็นพระปิดตาแร่บางไผ่นะครับนี่นะครับปิดตาแร่บางไผ่นะครับพิมพ์ใหญ่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบห้านะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบหกนะครับ โอ้ อ่าอันนี้น่าจะเป็นกีบบัวหลวงปู่บุญนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับไม่หลวงพ่อเดิมก็หลวงปู่บุญนะครับเนื้อเมฆพัดนะครับนี่นะครับเป็นพระกีบบัวนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบหกนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเจ็ดนะครับอ่านี่จะเป็นพระกิ่งพรมน้ำมนต์ไม่รู้ที่นะครับ นี่มีเดือยสองอันนะครับนี่เดือยยังให้เห็นอยู่เลยนะครับ กิ่งพรมน้ำมนต์ถ้าตีก็น่าจะเป็นหลวงพ่อเขียนหรือเปล่านะครับ หลวงพ่อเขียนนะ พระลึกนะครับลุกอายุคเดียวกับหลวงพ่อเงินเพื่อนกันนะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบเจ็ด องค์ต่อไปนะครับองค์ที่สี่สิบแปดอาวัดระฆังอีกหนึ่งองค์นะครับนี่วัดระฆังพิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อแตกลายงาสวยๆนะครับดูขอบนะครับนี่นะครับดูขอบเนื้อนะครับนี่ด้านหลังนะครับอันนี้ด้านหลังนะครับ อ่าเดี๋ยวให้ดูด้านหน้านะครับนี่นะครับแตกลายงาสวยงามมากๆนะครับ มีมวลสารให้เห็นนะครับนี่นะครับองค์นี้องค์ที่สี่สิบแปดนะครับ องค์ต่อไปครับองค์ที่สี่สิบเก้านะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกนะครับนี่นะครับ องค์นี้องค์ที่สี่สิบเก้านะครับเหรียญหล่อหลวงพ่อทารุ่นแรกองค์ต่อไปนะครับองค์สุดท้ายของ อี พี นี้นะครับองค์ที่ห้าสิบนะครับเอาเป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงนะครับมือตกเข่านะครับนี่อันนี้เป็นนางพญาพิมพ์เข่าตรงมือตกเข่านะครับ นี่นะครับสวยๆเลยนะครับนี่ นี่นะครับองค์นี้องค์ที่ห้าสิบนะครับองค์ละสามร้อยบาทนะครับสี่องค์ หนึ่งพัน นะครับส่งฟรีนะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางเหมือนเดิมนะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆสนใจก็รีบโทรรีบทักไลน์มานะครับศูนย์ เก้า หก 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 หนึ่ง สี่ แปด สี่ แปดนะครับพรุ่งนี้นะครับจัดหนักจัดเต็มให้หนึ่งร้อยองค์เลยนะครับสวัสดีครับ